ล่าสุดครับ American Blockchain Act 2023 pass แล้วนะครับ ผ่านตัวของสภาล่างไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป้าหมายต่อไปเป็นสภาบน Senate ซึ่งตอนนี้ทิศทางแล้วก็ท่าทีเนี่ยเนื่องจากข้างบนมีคุณซินเทียรูมิสที่เป็น Senate ดูอยู่นะครับคิดว่า Senate เนี่ยน่าจะผ่าน แล้วถ้าผ่านเนี่ยมันจะไปตกที่โต๊ะประธานาธิบดีทันทีเลยนะฮะมันเป็นการไปเพิ่มแรงกดดันให้กับโจไบเดนนะฮะคุณโจไบเดนเนี่ยถ้าเลือกได้นะให้ผมเดานะแกไม่อยากให้มันมาที่โต๊ะหรอก แกอยากให้มันถ้ามันจะไม่ผ่านก็อยากให้มันจบตั้งแต่สภาบนนะ สภาบนไม่ผ่านแกก็จะไม่ต้องมาตัดสินใจ แต่ถ้าสภาบนผ่านเนี่ยมันเหมือนโยนเผือกร้อนมาให้แก แล้วถ้าคุณโจไบเดนเนี่ยไปตัดสินไม่ผ่านเนี่ยมันก็มีเสียวไงเรื่องของคะแนนเลือกตั้งไงเป็นคุณโจไบเดนเนี่ยมันก็ไม่อยากจะมาตัดสินอะไรที่มันสำคัญสำคัญณตอนนี้หรือเปล่านะฮะก็อยากให้มันแบบนัวๆเนียนๆไปถึงตัวเองจะไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ชอบนะอยากจะ say no นะแต่ว่ามันก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งนะฮะแต่ว่าบอกได้เลยว่าธีมนี้สนุกแน่นอนนะกับไอตัว bipartisan ที่กำลังจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งแกต้องตัดสินยังไงนะฮะในขณะที่ฝั่งตรงข้ามโดนัลด์ทรัมป์ประกาศชัดเจนแล้วนะ support คริปโตนะฮะชอบคริปโตเลือกโดนัลด์ทรัมป์นะ